สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เคลื่อนไหวล่าสุดหลังเจอทัวร์ลง ดราม่าอิงฟ้า ติ๊นาเคลื่อนไหวล่าสุด กลายเป็นประเด็นดราม่าทำเอาชาวโซเชียลจับตามอง และพูดถึงเรื่องนี้ต่อเนื่อง หลังจากที่ณวัฒน์ อิสระไกรศีลออกมาไลฟ์สด แฟนๆ เข้าถามว่าอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ไปสิงคโปร์จริงหรือไม่ และตอนอเป็นใคร จนทำให้ณวัฒน์เผยว่า ฝากบอกคนนี้ด้วยนะว่า ผมรู้ทุกอย่าง เชิญเข้ามาคุยกับผมที่ออฟฟิศ ถ้าคิดจะมาวุ่นวาย ผมไม่สนใจหรอกครับความรักมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ถ้าความรักส่งเสริมทำให้ดีก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้ามีความรักแล้วไม่มองกาลเทศะ หน้าที่ คือความรักที่เห็นแก่ตัว คนแบบนี้ไม่น่าคบ ไม่มีใครเคยบอกว่ามารยาทสะกดยังไง เขาทำตัวกันยังไง ลั่นรู้หมด ไปที่ไหนทำอะไรกันบ้าง แน่จริงมาเจอกันที่ออฟฟิศมิสแกรนด์ ที่พูดเพราะอยากให้อิงฟ้ากลับมาเป็นคนเดิม รู้หมดนะว่าทำอะไร รู้หมดนะว่าพาไปไหน รู้หมดว่าอยู่กรุงเทพทำกันยังไง อยู่ตรงไหนเวลาไหน แทบจะรู้ด้วยซ้ำว่าอยู่บนฟุตบาททำอะไร มันไม่ได้หล่อไม่ได้เท่หรอก จำไว้ แน่จริงมาเจอกันเลยที่ออฟฟิศ ที่พูดทุกวัน เพราะอยากให้อิงฟ้าเป็นอิงฟ้าคนเดิม ไม่ใช่อิงฟ้าที่ถูกเป่าแบบนี้ ถูกลูบแสงแบบนี้ ทุกคนไปสืบประวัติคนนี้มาแล้ว ว่าเขาเคยคบกับใคร ทำอะไรกับใคร ผมไม่อยากให้อิงฟ้าเป็นแบบนั้น เข้าใจใช่ไหม อย่างน้อยๆ ผมต้องห่างน้องไป ห้าหก วัน ไม่หือไม่อือ เก่งมาก ผมรู้นะว่าคุณขึ้นเครื่องบินสายการบินอะไร ออกจากประเทศไปวันไหน ออกไปกี่โมง ไปกันกี่คน ผมรู้หมด ไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิง ยังจะมาถามอีก และที่สำคัญ ญาติคนนี้ไปด้วย เป็นญาติควรจะช่วยกันดึง เปล่าเลยสนับสนุน ชี้คนจะดังจะพัง เพราะญาติและแฟน บอกให้รู้นะ ใครเป็นแม่สื่อระวังให้ดี หยุดได้หยุด ประเด็นนี้หลายคนต่างพากันโยงไปที่สาวติ๊นาศุภนาฎนักแสดงสาวหล่อและเดาว่าเธอนั้นไปเที่ยวสิงคโปร์กับอิงฟ้าจนทำให้เธอโดนทัวร์ลงสนั่น ล่าสุดติ๊นารีโพสต์อินสตาแกรมเป็นข้อความให้กำลังใจว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อยากให้ทุกคนตระหนักไว้ในใจเลยว่า คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของใคร คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับที่เราเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน และจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะความจริงคือไม่มีใครรู้จักเราดีได้เท่าตัวเราเองแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ